เปิดตำนาน World Embryologist Day กาลครั้งหนึ่งเมื่อ 44 ปีที่แล้ว มีคุณแม่คนหนึ่งที่ชื่อว่าแม่ลิสลีบราวน์เธอคนนี้เป็นคนที่มีลูกยากเหลือเกิน เธอแต่งงานกับสามีมาแล้วเป็นเวลา 9 ปี แต่ทำยังไงก็ไม่มีลูกสักที เธอจึงไปหาหมอดรเอ็ดเวิร์ดเพื่อขอให้คุณหมอช่วยเหลือเธอ คุณหมอเลยได้คิดค้นและทำเด็กหลอดแก้วขึ้นมาครั้งแรกในโลก จนทำให้น้องหลุยบราวน์เกิดขึ้นมาในวันที่ 25 กรกฎาคม 1978 และในช่วงเวลาต่อมา การทำเด็กหลอดแก้วก็ถูกพัฒนาจนมาถึงปัจจุบัน และในตอนนี้เด็กที่เกิดจากการทำเด็กหลอดแก้วมีประมาณ 5.5 ล้านคนทั่วโลก และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับนักวิทยาศาสตร์ แพทย์ หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ทั่วโลก เขาเลยจัดตั้งให้วันที่ 25 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวัน World Embryology